สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กับพ่อกันอีกแล้วเด้อกับครอบครัว Art Nandee พบกับอีฉันอีซูซูเด้อค่ะกับมื้อนี้ว่าสิลาบก้อยอะค่ะก้อยเนื้อ มื้อนี้สิมาเฮ็ดก้อยเนื้อกันเด้อค่ะ ก้อยเนื้อก้อยขมก้อยบักนาวนี่ละ นี่ซื้ออุปกรณ์มาแล้ว บักนาวก็สีเหลืองจังน้อยเนาะเพราะว่าเก็บไว้โดน เอาแถมท้ายด้วยส้มตำอีกแล้วนะครับขาดไม่ได้ก็คือส้มตำมะละกอ
เผ็ดด้วยล่ะ
นี่เผ็ดๆเด้อแสบๆเด้อบาดเนี่ยน้ำลายแตกเราบาดเนี่ย นี่เขาครัวครัวเองเด้อค่ะ
ครอบครัวเดินทางมาจากไกล
นี่มา เข้าครัวเดินทางมาจากไกล
แม่ ฝนตก ครับผม
หอมฉุย อ่าตอนนี้ก็ใส่ไปแล้วเด้อค่ะข้าวคั่ว ผงนัว บักนาว เกลือเล็กน้อยนะคะยังไม่ได้ใส่น้ำปลา กำลังขยำขยำเด้อค่ะ อ้าวนี่ใส่พระเอกเราลงไปแล้วนะคะ โอ้ น้ำแดงอุจุแทบบาทเนี่ย อันนี้ท่านได้ด่ากินปันไดเด้อเพราะว่าท่านได้เรียบร้อย เดี๋ยว มีขั้นตอนของเขาอยู่
คนชอบใส่เยอะๆแบบ เลือดนองน้ำนองเต็มตลิ่ง
เราจะไผ่มักหลายมักหน่อยเด้อค่ะเลือดใส่ไป นี่ก็ใส่ต้นหอมไป บาดเนี่ย สีกำลังน่าน่าน่ารับประทานสีกำลังสวย น้ำลายไหลเลยเด้อบาดเนี่ย แม่ครัวเซ็ตน้ำเซ็ตปากได้เด้อน้ำลายไหล ซิมได้ยัง
ซิมเลยจ้า
ซิมได้แล้วดิโอ้
มันจะแซ่บ
เนี่ย
อร่อย
อร่อย
ไว้ไว้ลง
นัวนัวนัวเลยนะคะ อืม ขาดไม่ได้ก็คือส้มตำมะละกอ โอ้โห สีแซ่บๆเลย เอาแม่กว่าซิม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 โอ้แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย ซิมกันเด้อ อืมคักคัก นี่ละมื้อเนี่ยเมนูอาหาร
มามามาเลยพี่น้อง นี่นี่ ก้อยเนี่ยโอ้ยเนี่ย ก้อยเยอะแยะเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง
ไปเอา
มาซอยเลยบ่เนี่ย
แม่ว่า
นี่พักนี่พัก
แม่ดูตรงนั้น
ผักบุ้งกรอบๆอื้อหือกรอบแท้แน่นอน บ่หยาบบ่เหนียว
ข้าวผัด
เดี๋ยวแม่จะสั่งให้
ทำยังไงเลยพี่น้อง
ชอบข้าวผัด
ว่าเอาปาก
ตำรวจ
อันนี้ เมียผมเลยครับผม
เมียหลวงเลยค่ะ
ไม่ไม่ได้เป็นผัว ไม่ได้เป็นผัว
แม่เป็นเมีย
แม่แม่
ตำบักหุ่ง
แม่อีเป็นแฟนกับป๊าป๊า
แซ่บแซ่บ โอ้ยโอเค อ่ะเอาปาก
เอา
นี่มานี่มานี่นี่นี่ลูกแฝดลูกแฝดเนี่ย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 
นี่พี่น้องมีปลาหมึกพร้อม
มีลูกแฝดด้วยแด้
สวัสดีกล้องก่อนแล้วสวัสดีกล้องก่อนอ่าสวัสดีคร
สวัสดีกล้องก่อน สวัสดีครัับทำหล่อ
บท่านผู้ชมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็วสวัสดีลุงลุงป้าป้า
คร
คัรับ
บ
อืมเดี๋ยวหน้าก็โดนก้อย
แล้ว
กุ้งกล้ามกราม
นี่พี่น้อง
แม่อีกุ้งกล้ามกรามใช่ไหม
อืม
แม่อีกุ้งกล้ามกรามใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แซ่บ
แตง กรอบกรอบ ปลาร้าทอดก็มีด้วยจ้ะ ปลาร้าทอด ข้างบนเนื้อหมดแล้ว ข้างล่างเหลือแต่เนื้อ อืม
นี่พี่น้อง ทำยังไงเลย ไปบอกแล้วว่า ไปว่าเน้นผักเน้นแต่เนื้อ มา อือหือ สุดยอด
แบบแบบ นี่เลยจ้ะ อืม
ตรงไหมนะ
อืม
ตรงไหมนะ
เดี๋ยวก็ขอกินไปก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Art Nandee ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ